สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเศรษฐี 45 ร่างกายแค่ 18 เผยถ่ายเลือดจากลูกและกินไม่เกิน 11 โมงการมีสุขภาพที่ดีหรืออ่อนเยาว์กว่าวัยคงเป็นเรื่องที่หลายๆคนต้องการหลายๆคนจึงมีวิธีดูแลสุขภาพของตนเองและบางวิธีก็ชวนตะลึงสุดๆเช่นที่สำนักข่าว NY Post ได้รายงานเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพและร่างกายของตนเองดีมากๆซึ่งต้องจ่ายกว่า2ล้านดอลลาร์ต่อปีหรือประมาณ70ล้านบาทชายคนนี้ชื่อว่าไบรตันจอห์นสันเจ้าพ่อด้านเทคโนโลยีวัย45ปีเขาต้องการให้ตนเองมีสุขภาพที่ดีอยู่ตลอดเวลาเลยทุ่มเททุกอย่างเพื่อดูแลมันเขากลายเป็นที่ฮือฮาในสังคมออนไลน์หลังจากมีรายงานเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันที่สุดโต่งของเขาซึ่งมีเป้าหมายเพื่อให้อวัยวะสำคัญทั้งหมดคือสมองตับไตฟันผิวหนังผมองคชาตและไส้ตรงทำงานเหมือนเดิมในช่วงวัยรุ่นตอนปลายตอนนี้มีสภาพร่างกายเหมือนคน 18 ปีกิจวัตรประจำวันที่ราคาแพงและสุดโต่งของไบรอันมีมากมายหลายข้อแต่ที่คนให้ความฮือฮาและสนใจอย่างมากคือ 1. เขากินอาหารมื้อสุดท้ายของวันไม่เกิน 11 โมงและ 2. เขาทำการถ่ายเลือดจากลูกชายวัย 17 ปีรับประทานอาหารวีแกนให้พลังงานรวม 1,977 แคลอรี่ต่อวันดื่มน้ำผักที่ผสมครีเอทีนและคอลลาเจนเปปไทด์รับประทานอาหารเสริมมากกว่า 100 รายการต่อวันออกกำลังกายวันละ 1 ชั่วโมงออกกำลังกายแบบเข้มข้น 3 ครั้งต่อสัปดาห์เขานอนเร็วแล้วตื่นตี 5 ทุกวันแปรงฟันและใช้ไหมขัดฟันบ้วนปากด้วย 3T Oil และเจลต้านอนุมูลอิสระก่อนนอนจะสวมแว่นตาที่ป้องกันแสงสีน้ำเงินเป็นเวลา 2 ชั่วโมงตรวจสุขภาพอย่างละเอียดทุกส่วนในทุกเดือนซึ่งอย่างไรก็ตามการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่ดีและควรทำอาจไม่ต้องทำแบบสุดโต่งหรือเหมือนกับชายมหาเศรษฐีคนนี้ก็ได้เพราะร่างกายก็ย่อมเป็นไปตามอายุไข เราคงไม่สามารถยืมมันได้ตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ